ใช่ครับ แค่ที่ทำอยู่นี่ก็สามารถช่วยอนุรักษ์โลกได้เยอะแล้ว
โอ้ยสุดยอด้นะ
โอ สุดยอดเลยนะ
<laughs> ใช่ปะล่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าปุ๋ยอินทรีย์จะมีประโยชน์ขนาดนี
เออ เอ้อ
นั่นน่ะเออ
ดูมีออร่าแล้วก็มีแสงส่องมาจากฟ้าโอ
สุดยอดเล ย
้
ในที่สุดฤดูใบไม้ผลิของฮอกไกโดก็มาถึงแล้วได้เวลาเริ่มการเพาะปลูกกันอย่างจริงจัง
หนึ่งอันหนักสองตันเหรอ โอ้แล้วนี่มันมีตั้งกี่อันครับเนี่ย
ทุกคนคงได้เห็นวิธีเพาะปลูกพืชผักกันมาเยอะแล้วแต่ช่วงนี้ถือเป็นช่วงสำคัญอีกช่วงก่อนจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ
โอ้ ว้าวสุดยอด
ยอดอ่ะ
เหมือนน้ำตกเลยน้ำตก
ความลับในการสร้างผลผลิตที่สะอาดและปลอดภัยของที่นี่คืออะไรกันแน่นะ
โอ้ ร้อน
เป็นอะไรไปครับ
นอกจากนี้ยังมีความมหัศจรรย์ของมันฝรั่งฮอกไกโดที่ทำให้พวกเด็กๆถึงกับอึ้งไปตามๆกัน
รายการนี้ สนับสนุนรายการโดย กลุ่ม เจ เอ สหกรณ์การเกษตร จังหวัดฮอกไกโด
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับผม
มารู้จักกับกองทัพอกุริของเรากันเลยดีกว่า
โอ้
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าคุณหนูคุณน้อง
คนแรกคือโซราจังที่ชอบเล่นเปียโนมาก โคโนสุเกะคุงที่กินได้ทุกอย่าง ยูริกาจังผู้ชื่นชอบการอ่านการ์ตูน และสุดท้ายหนุ่มน้อยเบสบอลโยชิกิคุงรวมเป็นสี่คน
ทุกคน ดูนี่นะ
อืม
ดินจุดจุดจุด ที่เขียนอยู่นี่เห็นแล้วใช่ไหมคะช่วงฤดูใบไม้ผลิไปถึงฤดูใบไม้ร่วงเราจะปลูกพืชผักหลายชนิดใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับ
ช่วงฤดูใบไม้ผลินี้เราจะหว่านเมล็ดพันธุ์ที่หลากหลายและเริ่มปลูกจริงจัง ถ้าอย่างนั้น
ครับ
ขอถามว่าก่อนหน้านี้เราต้องทำอะไรกันก่อนคะ
เอ๊ะอะไรเหรอ
ว่ายังไงคะตอบได้ไหม
ฮะอะไรอะไรฮะ
ขุดหน้าดิน
คุณหน้าดินเหรอ
ค่ะ
โอ้ ห้าโมงเย็นวันเสาร์อย่างนั้นใช่ไหม
ห้าโมงเย็นวันเสาร์ดูรายการเราด้วยนะคะ
เออ ถูกต้องครับ
ขั้นตอนที่เราจะต้องทำก่อนจะหว่านเมล็ดเพาะปลูกคืออะไรกันแน่ เราจะไปถามผู้รู้ที่ฟาร์มคุรุรุโนะโมริกันเลย ไปกันเลยครับ
คำตอบคือนี่ค่ะ
โอ้การเตรียมดินนี่เองนะจ๊ะ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือการเตรียมดินนั่นเองค่ะ
อย่างนั้น
การเตรียมดินก็คือการเตรียมสภาพของดินให้พร้อมที่จะเริ่มการเพาะปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆเรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนสำคัญที่ต้องทำกันก่อนเข้าช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นเองล่ะครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์มคุรุรุโนะโมริกันแล้วนะครับอยากทราบว่าตอนนี้เรือนเพาะปลูกนี่อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วครับ
อ๋อครับในส่วนของปุ๋ยคือเรากำลังจะใส่ปุ๋ยนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเราต้องทำให้ดินมันร่วนๆก่อนแบบนี้
เออ
โอ้
จริงด้วย
เห็นไหมล่ะครับ
เออ
ดูดินนุ่มดีนะครับ
แม่
โอ้เหมือนเป็น
เนี่ยโอ้ย
เออ
เตียงดินนุ่มๆผืนใหญ่เลยเนอะ
น่าจับ อืม
ครับในส่วนของดินยิ่งดินนุ่มมากเท่าไหร่ก็หมายความว่ามีอากาศอยู่ภายในดินมาก
อ๋อครับครับ
เวลาเรารดน้ำลงไปในดินก็จะสามารถอุ้มน้ำได้ดีด้วยก็ต้องทำให้ดินมีสภาพแบบนี้แหละครับนี่เห็นไหมล่ะครับร่วนซุยเชียนี่รู้ไหมครับนี่คืออะไรปุ๋ยหมักนะครับเป็นปุ๋ย้ที่ได้จากมูลสัตว์ต่างๆนั่นเองนะครับนี่ละเออ
อือฮึ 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 ครับ อะไรฮะ โอ ครับ อือฮึ อืมแล้ววิธีทำดินให้พร้อมก็คือใช้ปุ๋ยหมักนี่ใช่ไหมครับ
อืมใช่
ครับ
ดินที่พร้อมสำหรับการเพาะปลูกต้องมีคุณสมบัติตามนี้ครับ เป็นดินที่ร่วนอากาศถ่ายเทได้ง่าย อุ้มน้ำดี มีความชื้นพอเหมาะ มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ด้วยจะดีที่สุด
ว้าวร่วนดีจริงๆเลย้
โอ ร่วนดีมากๆเลยแบบนี้เวลาปลูกพืชคงจะเติบโตไวมากเลยนะครับเนี่
เออ
โอ
ย้
แม่นแล้วพ่อหนุ่ม
เยี่ยมเลย
ครับพอเราขุดหน้าดินขึ้นมาแล้วต่อไปก็นำปุ๋ยหรือสารอาหารที่สำคัญของพืชผสมลงไปแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคุณนะ
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ
มา
ครับ
เรียกน้ำไม่ค่อยอยากตอบนะ
ไม่ว่าจะเป็นการพรวนดินใส่ปุ๋ยและผสมให้เข้ากัน ทั้งหมดนี้ก็คือการเตรียมดินนั่นเอง ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยล่ะนะ
อืมฮึอืมฮึ ครับ
ได้เห็นการเตรียมดินกันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูเรือนเพาะปลูกที่ผ่านการเตรียมดินเรียบร้อยแล้วกันดีกว่า เอาละครับ ไปกันเลย
ไหนดูซิ
ว้าวสุดยอด
เจออะไรมั่งอ่ะ
โอ้ว้า ว
ฮะ
โอ้โห
มะเขือเทศ
เจออะไรเอ่ย
สวรรค์ชัดๆโอ้ดู
โอ้ยน่าอร่อยจัง
เนอะอืมเปล่งปลั่งมาก
ใช่ไหมล่ะครับแดงได้ที่เลยครับนี่มะเขือเทศนี่เราปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ก็กำลังโตเต็มที่แล้วเอาทุกคนลองเลือกผลแดงๆมาลองทานกันดูสิครับ
ครับ โอ้โหรอเวลานี้มานาน
โอ้ยสุด
เออ
แล้วอยากกิน
ยอดอ่ะ
เอาเลยเชิญเลย
สดๆอืมคาต้นเลยคาต้นเลย
เป็นยังไงครับดึงออกมาเลยลูกเออ
โอ้สำเร็จแล้วน่าทานมากๆเลยนะ
เอาโชว์หน่อย อ่า
นี่แหละแล้ว
เอาละมะเขือเทศจิ๋วที่แดงสดจากต้นเอาเลยทานเลยครับ
ทานเลยนะ
เป็นไงบ้าง
อืม
อืม
หวานมาก
ว่าไงคุณโรสเกะ
โอ้ตาโต
อ้าวเงียบเงียบ
เป็นอะไรไปอ่ะ
หวานใช่ไหมล่ะเฮ้ยว่ายังไง
ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะฮะ
ตาโตมากเลย
ใช่
ดูทำทำไม
อร่อยมากหวานมาก
อืม แม่
เออ
<laughs>
เออนึกว่าจะไม่อร่อยซะอีกดูทำหน้าเขาสิ
เออ อืม
เอาเป็นอะไร
ยังไง
อืม
โอ้
โอ้โห
อืม
สุดยอดอะสุดยอดอะหวานมาก ผิดคาดเลย
อร่อยใช่ไหมล่ะครับ
โอ้ยสดดีจัง
อ
ฮะ
แหม่สืดมากเลยอ่ะ
ม เนี่ยเนี่ยไม่ใช่แค่หวานอย่างเดียวนะรสชาติเจ้
ใช่ไหมล่ะ
รสดีอืม
มจนมาก
คืองี้ต้นมะเขือเทศของเราได้รับสารอาหารที่หลากหลายมากกว่าปกตินะครับก็เลยอร่อยอร่อยอย่างนี้
ครับครับ ครับ
การที่เราจะมีชีวิตต่อไปได้เราต้องทำยังไง อะไรสำคัญสุดของการที่เราจะมีชีวิตอยู่ เราก็ต้องมีอากาศหายใจเนาะ
อ่าใช่ครับ
อ่าอากาศสำคัญใช่ไหมล่ะในอากาศเนี่ยนะมันจะมีออกซิเจนอยู่ซึ่งทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มะเขือเทศเองก็ต้องการอากาศแบบเรานี่แหละมันจะดูดอากาศเข้าไปทางด้านหลังของใบไม้เนี่ยอย่างนี้นะ
ครับ โอ้ โอ
แล้วในอากาศก็จะมีออกซิเจนมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และอื่นๆปนอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะฮะ
้ครับ อื ม สำคัญออกซิเจนเนี่ย
อ๋อครับอืม
ว่ายังไง
เข้าใจไหมเด็ก
เอาล่ะนะก็เข้าใจนะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการเจริญเติบโตของพืชก็คือน้ำและอากาศ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือสารอาหารที่จำเป็นนั่นเอง
ก็มีไนโตรเจนฟอสฟอ้รัส
ๆโอ ครับครับ
อ๋อ
โพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมและยังมีอื่นๆอีกมากมายเยอะแยะเลย
ครับ โอ้เยอะแยะนะฮะ
อ่าเราจึงต้องทานทั้งเนื้อแล้วก็ผักจะได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะเข้าใจไหมเด็กๆนะ
อ๋อครับเรียกว่ากินแต่เนื้ออย่างเดียว
ฮะ
ค่ะต้อง
ไม่ได้นะเด็กๆ
อืม
ทานผักด้วยถึงจะสมดุลกัน
นะจำไว้
มะเขือเทศเองก็เหมือนกัน
ครับ
มันก็จำเป็นต้องได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนเหมือนเรานี่แหละนะ
ครับครับ
การใส่ปุ๋ยอินทรีย์นี่เท่ากับช่วยให้เราปลูกผักที่มีคุณภาพสูงมากขึ้นด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ๋อใช่แล้วล่ะครับ
อืม
เป็นการเตรียมพร้อมให้พืชผักเติบโตขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ในนี้
ครับ
นะอาหารของพืชผักพวกนี้ก็มีสารอาหารที่ครบถ้วนซึ่งก็หาได้จากปุ๋ยอินทรีย์นั่นเอง
อ๋อสำคัญเหมือนกันเนอะ
นะ
พืชจะเจริญเติบโตได้ดีต้องได้รับสารอาหารถึง สิบสาม ชนิดด้วยกัน สามธาตุหลักที่มีอยู่ในปุ๋ยอินทรีย์มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เป็นธาตุที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตเป็นอย่างมาก
ไนโตรเจนเนี่ยนะจะช่วยสร้างเซลล์ที่จะนำมาสร้างเป็นส่วนของใบและกิ่งอีกทีหนึ่งนะ
อ๋อครับ
มันสร้างขึ้นมาอย่างนั้นล่ะ
อ๋อสร้างเซลล์เหรอครับ
เออ ใช่
ครับ
ฟอสฟอรัสก็เหมือนกันนะครับก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่จะทำให้พืชเติบโตได้ดี
โอ
นะ
้ครับครับ
อ๋อครับ
ส่วนโพแทสเซียมนี่ถ้าเปรียบกับรถมันก็เหมือนกับน้ำมันนั่นแหละ
เอ๊ะ
อืม
ถึงจะสำคัญแต่ยังไม่ที่สุดเรียกว่าเป็นสารหล่อลื่นให้ส่วนอื่นทำงานได้คล่องตัวขึ้นเพราะแบบนี้ธาตุทั้งสามนี้จึงจำเป็นมากที่สุดสำหรับพืชแล้วนะใช่
ครับ โอ้สามธาตุหลักนะ แม่ครับผม แม่วันนี้วิชาการมากเลยนะ
อืมใช่
จริงค่ะ
ไม่ใช่แค่หว่านเมล็ดรดน้ำแล้วมันจะโตขึ้นมาเองนะมันลึกซึ้งกว่าที่คิด
อืม
ช่วงต่อไปเราจะพาไปชมภายในโรงงานกัน พวกเด็กๆถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียว
โอ้ยสองเลยสองโอ้
โอ้ โอ้ โอ้ย
ย
เรามาฟังเรื่องปุ๋ยอินทรีย์กันดีกว่าค่ะ นี่คือคุณคิคุจิ
อือฮึ
ฝากด้วยนะคะ
อ๋อฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคร
ครับ ครับผั
บ
ม แหมดูท่าทางจะเครียดนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ
<laughs>
ถามได้ทุกอย่างเลยแหละครับ
โอ
โอ้ หล่อมากอ่ะ
้ แจ๋ว
โอ้ยน่าสนุกจังเลย
ครับ
ลุยกันเลยดีกว่า
วันนี้เราจะมาพูดถึงปุ๋ยอินทรีย์กัน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์แล้ว เข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
ที่วางอยู่ข้างหน้าทั้งหมดนี่คือปุ๋ยอินทรีย์เหรอครับ
อ๋อถูกต้องแล้วครับ
อ๋อไม่เหมือนกันสักอันเลยอะ
โอ้จริงด้วย
คือเริ่มจากปุ๋ยสำหรับพืชที่ใช้ผลิตน้ำตาลนะครับ ปุ๋ยสำหรับทำนาแล้วก็ปุ๋ยสำหรับพืชที่เอาไว้เป็นอาหารสัตว์นะครับ
แปลว่าปุ๋ยแต่ละอย่างก็มีส่วนผสมแตกต่างกันไปอย่างนั้นเหรอครับ
อ๋อใช่ครับ
อ๋อผมคิดว่ามันจะเหมือนกันหมดซะอีกอะ
นี่เป็นส่วนผสมทั้งหมดก่อนที่จะนำไปผสมเป็นปุ๋ยนะครับ
อืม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 
พอผสมกันเรียบร้อยก็จะกลายเป็นปุ๋ยเฉพาะแบบด้านหน้าดีครับ
ครับ
ที่โรงงานแห่งนี้ได้มีการผลิตส่วนผสมของปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งทำมาจากสามธาตุหลัก ไนโตรเจน โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส เป็นหลัก และแตกย่อยมาเป็นหลายชนิดอย่างที่เห็น ทำให้มีปุ๋ยที่เหมาะกับพืชผักแทบทุกชนิด
เรามีปุ๋ยอินทรีย์มากกว่า สองร้อย ชนิดเลยทีเดียวครับ
โอ้เยอะมากนะครับเนี่ยโอ
มีมากครับใช่ครับ
โอ้
้
มีเยอะครับ
โห
เยอะเนาะ
ครับปุ๋ยอินทรีย์สองร้อยกว่าชนิดเหรอครับ
โอ้
ถูกต้องครับ
โอ้โหแล้วใครมันจะไปจดไปจำได้หมดเหรอครับเนี่ย
เอ่อถ้าเกิดจะปลูกพืชชนิดเดียวกันแต่คนละพื้นที่ก็ต้องมาหาส่วนผสมของปุ๋ยที่เหมาะกับพื้นที่นั้นๆใหม่เลยอย่างนั้นใช่ไหมครับ ถึงจะเหมาะสมนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหจริงเหรอ
อ๋อครับ
มงสเกะมาแล้วครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการปลูกพืชผักที่สะอาดและปลอดภัย คือการให้ปุ๋ยที่ได้สัดส่วนพอเหมาะกับพืชผักนั้นๆ เพื่อจะทำให้ปุ๋ยมีประสิทธิภาพสูงสุดที่โรงงานนี้ จึงมีหน่วยวิจัยสุขภาพดินอยู่ด้วยล่ะครับ การตรวจสุขภาพดินนั้นก็เหมือนกับการตรวจสุขภาพของคนเรา ทางโรงงานจะเก็บตัวอย่างของดินมาจากแต่ละแหล่งเพาะปลูก และนำผลวิเคราะห์ที่ได้ มาเลือกใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมที่สุดต่อไป และขั้นตอนเหล่านี้แหละครับ ที่ช่วยให้คุณภาพของผักและผลไม้ดีขึ้นเยอะเลยล่ะครับ
พร้อมนะ
อ้าวเฮ้ยโอ้
โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
เยอะมากๆเลย
ปุ๋ยเต็มไปหมดเลย
ปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆถุงละยี่สิบกิโลเหรอครับ
โอ้ระวังนะค่อยๆช่วยกันยกอ่าระวังระวังระวัง
อ่า แบบนั้นแหละแบบนั้นแบบนั้นอ่าอ่าแบบนั้นแบบนั้นนี่นี่นี่ถ้าเป็นไปได้อย่าใช้กล้องเห็นหน้าจังเลยอ่ะโอ้โห
อ่า <laughs> ไหวไหมเนี่ย <laughs> โอ้เก่งจัง
มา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 หันหน่อยหันหน่อยหันหน่อยเอออย่างนั้นอย่างนั้น
อ่ะเป็นไง หนักมาก
โอ้ยหนักฮะ
นะ หนักเหรอ
คนเดียวไม่น่าจะรอดเนาะ
โอ้โห
โมโนสเกะลองถือคนเดียวดูป่ะ
สู้ๆคุณโนสุเกะ
อ่ะลองดูลองดู
เอาไป
หนึ่งสองสาม
อ่าไหนๆแล้วเอาเอาไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอเค
ไหวไหม ที่ถุงมีเขียนไว้ว่ายี่สิบกิโล
ครับยี่สิบกิโลฮะ
ตรงนี้มีประมาณหนึ่งร้อยถุงได้
โอ้หนึ่งร้อยเหรอ
ร้อยเหรอโอ้โหงั้นตัวนี้ก็หนักสองตัน
โอ้
สองตัน
สิครับ อ๋อสองตันนะโอ้โห
โอ้โห
โอ้
แล้ววันนี้ทั้งหมดนี่กี่สิบตันครับเนี่ย
อุ้ย
ที่นี่มีสินค้าสต็อกเอาไว้ถึง แปดพัน ตันเลยล่ะครับเยอะมากๆเลยครับ
โอ้โห แปดพัน ตัน
<laughs> ลีลาอีกแล้ว
<laughs> เอาเวอร์เวอร์หน่อย
<laughs>
ปุ๋ยอินทรีย์ที่ถูกเก็บไว้ที่นี่มีปริมาณมากกว่า แปดพัน ตัน และความสามารถในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ของโรงงานแห่งนี้ สามารถผลิตได้ถึงวันละ สองร้อย ตัน
คุณคิกุจินี่เขากำลังทำอะไรกันเหรอครับเนี่ย
ที่นี่คือที่ที่เราจะทำการผสมปุ๋ยตามสูตรที่เราต้องการนะครับเราจะมาผสมกันที่นี่นะครับ
อ๋อ อ๋อครับ
โอ้แต่ผมดูแล้วมันเหมือนที่จอดรถมากกว่านะครับ
ตรงนี้เป็นคลังที่เอาไว้เก็บส่วนประกอบหลักของปุ๋ยนั่นเองครับ
อืม
โอ
อ๋อจริงด้วยดูสิทุกคนที่ด้านบนนั่นมีชื่อของส่วนผสมแปะเอาไว้ด้วยอ่ะ
้
นั่นไง
โอ้บริเวณนี้คือคลังเก็บทั้งหมดเลย
โอ้ นี่คือส่วนผสมที่ใส่ในขวดตอนแรกใช่ไหมครับ
ครับ อืม
ใช่ครับ ช่องหนึ่งก็จะเก็บได้ประมาณร้อยตันได้ครับ
โอ้จริงด้วยเหมือนที่ใส่อยู่ในขวดตอนแรกเลยนะ
โอ้ โอ้ใช่
อ๋อ
ดูดูไปเหมือนหิมะเลยอ่ะ
โอ้เป็นเนินหน้าถลายเล่นลงมาจังเลยอ่ะ
โอ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโอ้
โอ้อุ้ยตักขึ้นมาเพียบเลย
ตักแล้ ว โอ้
โอ
เย้อะจริงๆค่ะ
เยอะมากอ่ะ
ว้า
โอ้เอาไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหเยอะเลย
โอ้เยอะมากอ่ะ
ว้าว
เยอะมากเลย แล้วยังไงต่อโอ้แล้วก็เอาไปเทในนั้นใช่ไหมเอ้าตามไปดูกันเลย
โอ้ทุกคนมาดูใกล้ๆสิ
อ่าหย่อนแล้วหย่อนแล้วลงแล้วละ
จะเทแล้วจะเทแล้ว
ว้าว
โอ้ เทลงไปเล ยโอ้น้ำตกนี่นะเหมือนน้ำตกเลยอ่ะ
โอ้ยน้ำตกปุ๋ยอินทรีย์
น้ำตกปุ๋ยจริงด้วย
ควันคลุ้งไปหมดเลยข้างท่าทางจะน่ากลัวนะเนี่ยอุ้ยมองไม่เห็นเลย
โอ้ดูดิ นี่มันต้องผสมกันใช่ไหมฉันก็นึกแค่เทใส่หลอดทดลองเล็กๆแล้วก็มาเขย่าให้เข้ากันทีละนิดซะอีกนะคิดแบบนั้น
อ๋อ เออ เออ
อัตราส่วนการผสมจะถูกควบคุมเป็นระบบ หลังจากนั้นก็ถูกส่งไปยังแท้งเพื่อผสมให้เข้ากัน ต่อไปจึงชั่งน้ำหนักให้ได้ ยี่สิบ กิโลกรัม สุดท้ายจึงนำไปแพ็คใส่ถุง
โอ้ถุงนี่นะ
โอ้ย
อืม
จริงๆด้วย
นั่นไง
ไอ้ตรงนี้ก็มี
เออ
เอ๊ะนี่ก็ทำอะไรกันเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ เออ
โอ้โห
โห
โอ้ย
ติดกันหมดเลย
โอ้นั่นไงใส่ไปในถุงแล้วเห็นไหม
โอ้ย ปุ๋ยถูกบรรจุไวมากเลยเนอะ
อืม
เสร็จแล้วถุงปุ๋ยจะถูกทำให้นอนลงเพื่อง่ายแก่การเก็บรักษาครับ
ปุ๋ยมันล้มระเนระนาดหมดเลยนั่นน่ะ
จริงด้วยค่ะ
เออดูแล้วเหมือนมันเล่นยูโดท่าโอโซโตกาเรียนึกออกไหม
โอ้
เหมือนเหมือน
โอ้ย
เออเห็นไหมดูสิพอไหลไปถึงตรงนั้นก็ถูกทำให้ล้มลงทุกอัน
ตัวอย่างมันยากไปไหมครับเนี่ย โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่นไงนั่นไง
<laughs>
อ่าทำให้ล้มเห็นไหมอ่า
เออตลกดี
นี่
หลังจากนี้สินค้าก็จะถูกลำเลียงไปวางบนแผ่นไม้ที่เตรียมไว้ สินค้าที่นี่จะถูกส่งไปยังทางใต้และใจกลางฮอกไกโดหรือโซนฝั่งซ้ายฮอกไกโดทั้งหมดเลยล่ะครับ
โอ้โหเป็นโรงงานที่ใหญ่จริงๆเนอะ
ใช่ครับใหญ่จริงๆ
ใหญ่กว่าที่คิดเยอะเลยอ่ะ
ครับ
เอาล่ะเรามาดูกันนะว่ามีปุ๋ยแยกย่อยเยอะขนาดไหน
อันนี้สำหรับหญ้าเลี้ยงสัตว์ครับ อืม
ฮะ
หอมหัวใหญ่
เอาหัวใหญ่ด้วย
ใช่
ข้าวโพด
ข้าวโพดเหรอแล้วมีอะไรอีก
สำหรับเทนไซ
เทนไซเหรอแล้วนั่นเหรอ ฮะ
มีปุ๋ยสำหรับถั่วด้วยนะคะ
เฮ
อ๋อก็เรียกว่าปุ๋ยแต่ละชนิดก็มีส่วนผสมแตกต่างกันไปพอเปลี่ยนนิดนึงสัดส่วนก็เปลี่ยนตามใช่ไหมครับคุณพี่
้ อืม
อ้อถูกต้องครับ
นี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งสำหรับการทำเกษตรใช่ไหมครับ
อืม
ครับเขาเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยดีกว่านะครับถ้าขาดไปแล้วก็จะแย่เลยล่ะครับ
อ๋อครับผมนั่นสิครับแม่ถ้าไม่อยู่ที่นี่ก็ไม่มีการเกษตรของฮอกไกโดฮอกไกโด
จริงๆนะครับ
อืม
นี่ลำบากเลยนะเนี่ย
หลังจากที่พวกเรามาทัศนศึกษาที่โรงงานเสร็จแล้วจึงได้มุ่งหน้ากลับมาที่คุรุรุโนะโมริ
ได้ความรู้เรื่องปุ๋ยมาเพียบเลย
คุ้มค่ามากๆเลยครับ
ตอนนี้เราก็กลับมาที่ฟาร์มแล้ว
ครับผม
อืม
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนลองทำดินให้มีคุณภาพดีตามเกณฑ์นะคะ
อืม โอ้
เอาละค่ะ
อ่า
มาลองใช้ปุ๋ยกันเลยค่ะ
จ้าเข้าใจแล้วจ้ะอ้าวงั้นเรามาเริ่มกันเล
อืมครับ อ่าเย้สู้ๆนะทุกคน้
ย เย โรยไปทั่วๆอย่างนั้นแบบนั้นแบบนั้นนะ
โปรยด้านนอกโปรยด้านนอกให้ทั่วๆด้วยนะตรงนั้นนะตรงนั้นนะแบบนั้นแหละอ่านั่นแหละ
อ๋อ
ดีมากดีมาก
ฮะ
ค่อยๆโปรยไม่ต้องรีบ
โอ
อืม
จ้า
อุ้ยใช้ได้ใช้ได้
้ เออเก่งเนี่ยฝีมือฝีมือ
แต่ว่าทำ
โอ้
เป็น
ท่าทาง
แมง
นี่เป็นนี่
ใช้ได้เลย
อืม
ปุ๋ยเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้พืชผักมีรสชาติที่ดีขึ้นนะครับ การให้ปุ๋ยของเกษตรกรปัจจุบันก็ทำในระดับที่ใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะ ส่วนใหญ่จะใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ในการให้ปุ๋ยนะครับ เรื่องปริมาณที่พอเหมาะของปุ๋ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยทีเดียวล่ะ
คำถามสุดท้ายครับคุณครู
อ่า
ถ้าเกิดเราไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นี่พืชผักมันจะเจริญเติบโตได้ไหมครับ
เออคืองี้ถ้าเราไม่ใช้ปุ๋ยพวกนี้เนี่ยนะพืชมันก็จะโตประมาณแค่วัชพืชที่ขึ้นอยู่ทั่วๆไปนะ
อ๋อครับแต่ก็โตได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้โต อ่ามันก็โตแหละแต่สารอาหารแร่ธาตุตามธรรมชาติมันก็มีอยู่แล้วแล้วก็ยังตกค้างอยู่เยอะมันก็จะโตตามสภาพอะนะฉะนั้นถึงเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็ต้องโตได้เองตามธรรมชาติอยู่แล้วล่ะ
ครับ ครับ อ๋อครับเรียกว่าโตด้วยตัวเองล้วนๆครับ
เออ คือแต่ถ้าเป็นพวกผักผลไม้ต่างๆหรือว่าข้าวเรื่องปริมาณที่เก็บเกี่ยวได้สำคัญมากใช่ไหมล่ะแค่แร่ธาตุธรรมชาติยังไม่พอแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยช่วยในการเพาะปปลูก
ครับ ครับ
มนุษย์เราในตอนนี้อาจจะลดจำนวนลงไปเยอะเลยอะนะอืมพูดจริงๆ
เอ
<laughs> เพราะมัน
โอ้ย
๊ะ
น้อยลงอ่ะ
ขนาดนั้นเลยโอ้โ
มัน
โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะ
ห
สำคัญมากเลยนะเพราะ
เนี่ย
อืมครับ
ครับสำคัญนะ
เรามีปุ๋ยอินทรีย์ประชากรโลกถึงได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและสามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆเพ้ราะอาหารอุดมสมบูรณ์ไงล่ะ
ครับ โอ ครับ แหมนี่ฟังดูยิ่งใหญ่จริงๆนะเนี่ยนะ
<laughs> ใช่
<laughs>
การให้ปุ๋ยนะนะถ้าไม่ใช่ปริมาณที่พอดีจริงๆก็จะทำให้ผลผลิตเติบโตได้อย่างไม่เต็มที่นั่นเองล่ะ
อืมครับ
อืม
โอ้ไม่ใช่แค่พืชนะเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยมีปุ๋ยสำหรับหญ้าใช้เลี้ยงสัตว์ด้วยนะ
อืม
ถ้าหญ้าไม่ได้คุณภาพวัวก็คงจะไม่ดีตามจริงใช่ไหมล่ะฮะ
อืม
แล้วเราก็จะ
โอ้ยเศร้าเลยดูสิทำหน้าเศร้า
อดทานเนื้ออร่อยๆอ่ะ เออ
ช่วงต่อไปเราจะพาไปชิมมันฝรั่งที่แสนอร่อยกันนะครับท่านผู้ชม
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เรามาลองชิมผักที่ปลูกด้วยปุ๋ยอินทรีย์กันเลยดีกว่าค่ะ
เอ๊
เอ้ยหิวไส้จะขาดอยู่แล้ว
ะ พร้อมกันไหม
เนี่ย
ณช่วงนี้เราจะนำมันฝรั่งที่เก็บเกี่ยวเมื่อช่วงฤดูใบไม้ผลิของฟาร์มคุรุรุโนะโมริมาทำอาหาร
เรานึ่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเชิญหัวหน้าเปิดดูได้
โอ้
อ่าถ้างั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
เลย
เอาละ open ว้า
ว้าวดูดีจังเลย
ว เอาละงั้นมาดูชั้นต่อไปกัน
เอาละค่ะเปิดเลย
ตันตันตันต
ว้า
ั
ว้า
น
ว
ว
น่าทานมากๆอ่ะ
กำลังดีเลยอ่ะโอ
เออ
นึ่งกัน้สดๆเลย
เอาละนะบึ๊บว้า
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
ว ร้อนๆฮอกไกโด <laughs> เอาแล้วนะหนึ่งสอง
ทานแล้วนะ
ทานแล้วนะครับเอ้ยระวังร้อนนะร้อน
อืม
โอ้ยเป็นไง
นะเป่าก่อนเป่าก่อน
อร่อยไหม
อร่อย
ไงไงไง
อร่อย
เออ
หวานมาก
ฮะ
เป็นไง
อร่อยมาก
อ้าวเหรอเป็นไง
แหม
หวาน
อร่อยจริงๆเลย
หวานดีค่ะ
โอ
อะไรเนี่ย
้ แล้วมันคล้ายๆกับมันเทศเลยเนอะ
เนอะ
อืมใช่
เออคล้าย sweet potato ด้วยอ่ะ
อืมเนอะ ใช่
ถ้าปลูกผ่านช่วงฤดูหนาวไปได้ความหวานจะเพิ่มขึ้นเยอะเลย
ปริมาณน้ำตาลในมันจะเพิ่ม
อืม
นี่ใช่
ขึ้น
ใช่แล้วล่ะ
มันฝรั่งจริงๆเหรอครับเนี่ยฮะใช่เหรอครับ
อืม
อืม
อ๋อขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจแต่มันไม่น่าเชื่อจริงๆอ่ะ
<laughs>
มันหวานมากๆเลย
อืมจริงด้วยหวานมากนะ
อืม อืม
อืมเคล็ดลับความหวานอร่อยนี้อยู่ที่การปลูกข้ามช่วงฤดูหนาวใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับวิธีนี้ปลูกได้แค่ที่ฮอกไกโดเท่านั้นนะ
โอ้
อ๋อ
มันฝรั่งจะผลิตน้ำตาลให้มากขึ้นเพื่อที่จะอยู่รอดตลอดฤดูหนาวได้นั่นเอง
ครับครับ
และเอ่อด้วยเหตุนี้จึงทำให้มันฝรั่งหวานขึ้น
อืม
วิธีนี้ใช้ได้กับผักอื่นๆด้วยนะอย่างกะหล่ำปลีผักขมผักกวางตุ้งเออ
อื มฮะ อ๋ออันนี้เป็นแบรนด์
อืม
Northern Ruby ครับ
อืม
เออ
โอ
เอ
อุ้ย
้
๊ะ
สีเหมือนทับทิมเลย
โหตามชื่อเลยเนาะ
เอ๊ะ
อืม
สีอ่อนๆสวยดีนะครับออกช่มพูนิดๆ
ใช
เอ๊ะ
เออเหมาะกับฤดูนี้มากๆเลยอ่ะ
จริงค่ะ
อ่าชิมดิชิมอืมอร่อยมาก
อืมนุ่มสุดๆนุ่มมากเลยค่ะ
อืม จริงด้วย
อืมหวานดีอ่ะอืม
แต่นี่มันไม่เหมือนมันฝรั่งเท่าไหร่นะ
เป็นเพราะว่าเราใช้ปุ๋ยที่มีคุณภาพแล้วก็ดินที่มีคุณภาพดีถึงได้มีโอกาสทานของอร่อยๆแบบนี้ยังไงล่ะครับ และเกษตรกรทุกท่านก็ตั้งใจเตรียมดินให้พร้อมอยู่เสมอด้วย ทำให้เราได้เรียนรู้ว่า กว่าจะเป็นของอร่อยขนาดนี้เนี่ยมันยากขนาดไหนนะครับ และทำให้เรารู้ซึ้งเลยว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะกว่าจะได้มาเนี่ยเจอกันอาทิตย์หน้าครับ
อืม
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 แย่งซีนกันชัดๆเลย
อย่าลืมดูคำตอบช่วงท้ายรายการแล้วส่งชิงโชคกันเข้ามานะครับไปดูของรางวัลกันเลย
ของรางวัลวันนี้เป็นชุดรวมผักสดๆจากฟาร์มคุรุรุโนโมริจำนวนสิบชุดค่ะ โชคดีนะคะ
อย่าลืมดูคำตอบช่วงท้ายรายการ และแน่นอนส่งชิงโชคกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ส่งได้ทั้งทางเว็บไซต์ของรายการและจดหมายตามแต่สะดวกเลย ขอให้โชคดีทุกคนครับ
ชุดผักรวมนี่มันอลังการมากๆเลยนะอย่าได้ไปฝากที่บ้านบ้างจัง อย่าลืมส่งคำตอบมาร่วมสนุกกันนะครับ
ช่วงอากุรินิวส์กับซาสกิยูกะมาแล้ว
สวัสดีค่ะฉันซาสกิยุกะกับช่วงอากุรินิวส์วันนี้เรามีคลิปวิดีโอจากเกษตรกรท่านหนึ่งจากเมืองทาคิกาวะมานำเสนอด้วยล่ะค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านปีนี้ผักของฟาร์มเราก็สดอร่อยเหมือนเคยอร่อยจริงๆนะครับไม่ได้โม้ครับอืม อืม อร่อยอ่ะ เอาเลย อืมอืม อืม
เมืองทาคิกาวะเป็นเมืองที่ปลูกผักนาบานะและผลิตน้ำมันนาดาเนะเยอะอันดับต้นๆของประเทศเลยล่ะค่ะ เจ เอ ทาคิกาวะได้ตั้งแบรนด์ของผักนาบานะขึ้นมาใหม่โดยใช้ชื่อว่า ยูคิวารินาบานะค่ะซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวพอดี
โอ้สีเปลี่ยนแล้วดูสิ
โอ้สวยจัง
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
โอ้โอ้
โอ
โอ้
้
ว้าวเมื่อสองปีก่อนรายการเราก็ได้ไปถ่ายทำที่ฟาร์มของคุณนากาโนะด้วยค่ะ
อันนี้สุกแล้วครับ
โอ้สวยสวดยอด้
โอ
หวานดีเนอะ
อืมหวานขึ้นเนอะอืม
อืมไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
อืม
อร่อยมาก
เอออร่อยเนอะ
อืมอืมหวาน
หวานดีเนอะ
ตอนนี้เมืองเรากำลังคิดค้นขนมหวานนาบานะและขนมปังนาบานะ คือปีนี้เราจะวางแผนจะเปิดตัวขนมปังแล้วก็ขนมหวานนาบานะไว้ด้วยยังไงก็ ฝากไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจ
ขอบคุณคุณนากาโนะมากเลยนะคะ ฤดูเก็บเกี่ยวยังคงมีไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ ยูคิวารินาบานะนี่ไม่ว่าจะต้มหรือผัดก็อร่อยจริงๆนะคะ ขนมหวานก็น่าทานมากๆเลยค่ะ จบการรายงานข่าวอากรินิวส์แต่เพียงเท่านี้
ย้ายที่ทำสวนทุกปีเลยเหรอเนี่ย ตอนต่อไปเราจะไปกันที่จังหวัดโทคาจิ เพื่อพบกับผักหลากหลายชนิด แน่นอนต้องมีอาหารอร่อยๆรออยู่ด้วย อย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ
รายการนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการโดยกลุ่ม เจ เอ สหกรณ์การเกษตร จังหวัดฮอกไกโด
เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ
ตั้งใจตอบหน่อยสิคะ
ก็ได้ครับถ้างั้นตอบเลยนะ
ครับ
คำตอบคือ ก่อสร้างช่างไม้ ใช่ไหมทุกคนอ้าวอย่างเงียบดิเฮ้ยช่วยหน่อย
เอ่อตั้งใจหน่อยสิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยฮะฮะ เอ่อ
อ๋อไม่ใช่แล้วครับ
เอาว่าไงไม่ถูกเหรอฮะ
อ๋อไม่ใช่แล้วแบบนี้
เอาฉันขอตัวก่อนนะอ๋อเขินนะเนี่ย
เอาซะงั้นโถ่
ไปแล้ว
พยายามเข้านะลูกพี่
อ๋อฉันสร้างให้เสร็จในวันเดียวเล
สร้างอะไรล่ะ
<laughs>
ย
กลับมาที่ค่ะหัวหน้า